กินก้อยแปลงผักครับพี่น้อง เยี่ยมแปลงผักครับมื้อนี้กินก้อยแปลงผักครับ
บ่เดือน โอ้ยบ่เดี๋ยวใส่ดากหลุดเว้ย มันก็บ่มาบ่มีคนจักโดน
งานผักครับ มาสิหาเบี้ยอีตู่ไปปลูกครับพี่น้อง เพิ่น กล้าไว้หลายอยู่ครับ มีเบี้ยอันใดพอเอาเราก็สิไป ปลูกลองเบิ่งครับ ปาดบักพริก
ยาจักเทื่อดอกหวนนี่
ครับ อืมผักอีตู่ไหม
สิมาสีดมือใด
งามครับ
ก็บ่ ได้สีด ผักกาดหินไปกินลาบ
ครับก้อยครับ ผักกาดหินวาซาบิประเทศลาวของประเทศไทย ภาคอีสาน
มันบ่ออกมันออกมันสิมีบางอยู่
<laughs>
กูจับเป็น ได้กับเป็นไม่ต้องว่างวะ
บ้างบ้างเยอะ ไปล้างก็ขึ้นไป หลายหลายทีข่อยเอาหนึ่งเขาเขา
เจ้าของ
เอาวันนี้ละ เอาต้ม บ่มีฟืนหนึ่งทานบ่ทันใจ
วางตลาดคนอยู่ใต้
เจ้าเรายายลึกแน่ยายลึกแน่กวนเรา
ในในโซนนี้พี่ผู้ใดมีกะหล่ำกะหล่ำดอกกะหล่ำห่อ
บ่มี
เออ
มีขาย
บ่ได้กล้าท่านได้กล้าอยู่บนแจก
เออเออ เอาผักอีตู่นั่นแหม
ผักอีตู้ผักนางหลัก
บ่ อืม
เออ
สิไปสวนเกษตรติ
แม่นอยู่
แม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะปลูกตะไคร้ปลูกข่า
เพิ่นนี่มีตำแหน่งใหม่เด้บัดนี้มีตำแหน่งโดยเฉพาะกิจกับผมเลยเด้
ปลูกตะไคร้ปลูกข่าผักอีตู้นางหลักเพิ่นน่ะ
เออตะไคร้ตะไคร้ไอ้แว่ตะไคร้
ตะไคร้
เดี๋ยวไปอยู่สวนผม
ตะไคร้อืดอืดอันอบต
เดี๋ยวไปอยู่สวนผม
ปลูกกินแน่แก ไข่ปลูกง่ายเนาะปลูกหลาย
ขันยามเม็ดแล้วกินดีบ้างสวนเกษตร
จังว่าตัว
โอ้กาอาศัยหม่องนี้เป็น
เออ
แหล่งน้ำเล็ก
มันไกลมันไกลพุ่นมันไกล
อู้เขาน้ำ
แล้วบ่มี
โอ้สวนข่อยนี่แม่มันเหงาไง
ถ้าถ้าเบิ่งคันยามไปอบตไปเบิ่งของเราเด้อซ้ายมือตรงข้ามอบตนั่นแล้วนี่หันนั่นล่ะต้นสาล่ะ
หมอสมสาร
สำนักงานใหม่ อืม
ตั้งสักบาท
แต่กี้พอถอนหน่วยตัวเราปลูก
แม่น
บักเนียบบักหยังเลาะย้ายน้ำไปเลาะบักพริกมุ่นนั่น
ตะกี้
บ่ถือมาเนาะ
นั่นล่ะ พาเราปลูกแล้วกี่กันเม็ดผักแม่นหยังก็หาให้เราให้ให้เราเฮ็ดให้
โอ้ยพยาบาล พยาบาลเสียดายเราเอาเบี้ยบักอือแม่นบักหลายๆ
ป้าแม่ตายด้วย
ไปตำต้นท้อคุนี่แหละมันเอาเขาติดเหรียญซื่อๆหากิน
ถ้าผัวบักแง่ได้ป่วยอยู่หั่น
กล้วยกล้วยนี่เด้
อย่าให้มันมาใกล้แม่คุ้ยบอกเขานี่แม่
กล้วย
ก้อยเด้อพี่น้องมันธรรมดาเด้อครับ
เราจะไปบอกเจ้าของกล้วยว่ากล้วยบ่เหรียญยังถือบ่น่ะ
ก้อยเด้อครับพี่น้อง
บอกมันลงไปบ่น่ะกล้วยอันนี้ได้กล้วยอัน กล้วยม่วง
โอ้ยบอกโลดแล้วตีบ่มันตีเล่าแม่
แต่ว่าบ้านนี้นายกเลยบอกให้ข่อยไป ไปบอกเจ้าของกล้วยเขาไปคุยกับมันห้องห้องกระจก
ซาเล้งครับผม จะหาผักครับหาผักเบี้ยผักมาปลูกครับพี่น้อง
ครับผม
อืม
มานำโดยทีมหัวหน้าบอยครับ
เออ
ตอนนี้ไปเบิ่งแปลงครับของหมู่เจ็ดนะครับ
เออบ้านพี่กะลินครับ เออ
ตอนนี้พี่น้องเขาก็ เพิ่นก็รอท่าว่าเออยามใดสิมาเนาะเยี่ยมชมของแปลงเกษตรสาธิตของเขา
เออ เออ
ตอนนี้หมู่เจ็ดครับเป้าหมาย
เออ
มาจากหมู่หนึ่งแล้วครับ
ครับผม เราจะไปหมู่เจ็ดครับแปลงเกษตรหมู่เจ็ดครับ
แปลงเกษตร หมู่สาธิตของเขา
โดยหน่วยลาดตระเวนครับพี่เอกลินเฮา
หน่วยลาดตระเวนเดี๋ยวพาไปเบิ่งผลงานของหมู่หนึ่งหมู่เจ็ดนะครับตอนนี้ กำลังเดินทางครับ
เรามาถึงป่าป่า
ไกลมันก็ หลายครับ
ป่าหมู่บ้านครับ โอ้ครับแปลงเกษตรครับไป
ครับตอนนี้เขามาพื้นที่แปลงเกษตรสาธิตของหมู่เจ็ดนะครับ
เต็มเลยครับ
ซึ่งเป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงลงข้างล่างเนาะครับเนาะ
บางใดมันได้พัก
นี่แหละครับเอานี่แหละเดี๋ยวผมจะคุย
เออเออเออ เอาลกลกเอาเลยที
คือตอนนี้ เป็นโครงการของไอ้เศรษฐกิจพอเพียง
อืม ตามแนวพ่อหลวงครับ
ครับ เข้าพื้นที่แล้วครับของหมู่เจ็ดตำบลโนนศิลาเริงของเรา นำทีมโดยหัวหน้าบอยครับ
โอเคครับไปเลยครับเผาโพดครับเต็มเตียบครับ
ตอนนี้ข้าวโพดมันได้อยู่ระยะเวลาไม่เกินยี่สิบวันครับ
โอ้
อ่า
ปลูกได้ยี่สิบมือแล้วได้พี่น้อง
สี่สี่สิบวันสี่สิบวันคือผลผลิตออกมาครับ เตรียมหาคือเข้าตลาดอย่างเดียวคือครับ
โอ
ส่งตลาดอ้ย่างเดียว
เยอะครับเยอะเยอะ
รายได้ของทำเงินได้อยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยครับล็อกหนึ่ง
ซาเล้งครับพี่น้อง
สามฝักยี่สิบสามฝักยี่สิบครับ
เออสามฝักยี่สิบ สามฝักยี่สิบบาทครับ
ครับผม
เอาไปขายฝักละยี่ก็ได้กำไรยี่สิบบาท โอ้ครับ
กำไรก็บ่มากมายครับแต่ คือคงไป นะครับ
นี่ครับเบอ
อ่าแน่นอน
ร์คนครับ หลายครับ
นี่ครับ
เนี่ยเบียร์ข้างหน้าไหม
หน้าบ่ต้องห่วง
นี่
เยี่ยมชม
เยี่ยมชมครับ
จนสุดโครงการไปวัดพุ่นเพิ่น อันนี้เป็นโครงการจุดเอ่อโซลาร์เซลล์จุดแรกครับ
อ่าโซลาร์เซลล์ครับ
เออ เอ่อจุดแรกของหมู่เจ็ด พาไปเบิ่งจุดสอง
นี่นี่นี่ไผอีตูไผอีตูผู้ใดนี่ ไผอีตูเบียร์ไผอีตู
อันนี้คือนี่ครับคุยกับของพญาม
เออเออเออ
เออกลับมาบ่แย้ง ยังเอาไปเบี้ยยังสิปลูกง่ายครับ นี่ผมพอแล้วกะละมอบ่นี่
อืมกะหล่ำห่อครับ
นี่ ของอันแม่เฒ่าหัวหน้าเตี้ย
กะหล่ำห่อครับกะหล่ำห่อของยายเล็กครับ
นี่เลย
แล้วเจ้าเบียร์กะหล่ำห่อไปพร้อมครับ
หาต้นสิบต้นใส่กระถางเลย เลยเลย
เอาลงดินซะ
ลงดินเลยป่ะครับโอ้ยลงดินตรวจเลย
เออลงดินเลยจะงาม อืม
กระหลำนอไหม มันได้ผลหนาหนาวเลยกระหลำ
ฝั่งใหญ่ไพศาลครับ หนองเลิงไก่โอก
ตอนนี้ก็กำลังเข้าโครงการที่โครงการที่สามของแผงโซลาร์เซลล์
ครับแผงโซลาร์เซลล์หมู่เจ็ดครับ ขาขนาดพี่น้องเออนี่นี่นี่ โอ้ซาเล้งนี่ขี่ดีเว้ย เขาเฮ็ดข้างบักทั่วคือเขาเนี่ยได้บ่นี่
ได้
เจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดเป็นอยู่ติจังซี่
ไม่เยอะ ได้ครับ
นี่ล่ะเอาแบบจังซี่ล่ะเดี๋ยวเอาเม็ดมา เฮ้ยเอาต้นเลย
ผมบอกต้นเลย
ต้นเลยนะ นี่ล่ะเห็นซั่นล่ะ
ของพยาบาลท่านผมปลูกยังหัวในไม่ เอาอันนี้ก็เกียไอ้อันนี้ก็กระโบกอันเกียพันนะ
หลายครับ การเกษตรครับน้องเลิงไก่โอกครับเพียบครับป้าเห็นมาไกลปานนี้ตอนนี้พุ่นนะ ตลาดกับแหล่งวัตถุดิบแล้วครับได้ผู้ใดสนใจติดต่อวิถีสารคามได้ครับ มีผักขายครับ
อันมองไทยนาหน่อยได้เงินหมื่นห้านี่เนาะมองไทยไม่เนี่ยเงินหมื่นห้านี่
ผักว่าอึดครับ นี่ก็ ปีหกห้านะครับ
ว่าที่กับเออพยาบาลเก่าพยาบาลทางงานในเจ้าพ้อย
เดือน ตุลาคมตุลาคมหกห้าครับ
ที่ประมาณนั้นสองงานครับงานก็ควร
โอ้ เบียร์ไผ่ตัวครับ
ทำอยู่เรื่องนี้นะ
อืมไปพอแล้วละ
ของเขามันแตกแล้ว
อืม
ผมอยากได้เบี้ยบุญเรื่องของที่นี่พยาการบุญอยู่นี่
เห็นย้อนว่าเบียร์
โอ้ยเดี๋ยวนี้น้ำเล้าปลูกเนี่ย